ไหนจีบผู้หญิงสวยๆวิธีการมันเป็นยังไงเล่าดิ
คือ <laughs> เวลาจีบผู้หญิงสวยๆอ่ะมัน ไม่มีอะไรมากหรอก อย่างที่บอกอ่ะ เวลาไปจีบผู้หญิงสวยๆอ่ะ อย่างน้อยๆเขาจะรู้สึกดีแน่นอน แต่เราต้องไม่ลุกล้ำจนเกินไปจนน่ากลัวจนเกินไป บางคนน่ะ บางคนจีบมันน่ากลัวใช่ป่ะ เริ่มแรกๆมันต้องอาศัย
ค่อย
เตาะแตะ <laughs> แต่ว่าอย่าลุกล้ำอย่าลุกเกินหมายถึงว่าแบบโทรหาโทรจิกโทรไม่หยุดไลน์ไปโอ้โหไลน์พิมพ์ทีเป็นสิบข้อความอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวเขาไม่ใช่เป็นเป็นพื้นที่สบายใจเขาเขารู้สึกว่าถูกลุกล้ำจนเกินไปฉะนั้นน่ะการที่จีบเนี่ยมันคือค่อยๆหยอดค่อยๆเตาะแตะเพราะว่าคนสวยๆอย่างที่บอกเนี่ยเขามีความระวังตัวเองอยู่แล้วเขามีความเก่งเขาสามารถหยุดได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วฉะนั้นน่ะมันก็ค่อยๆทำให้เป็นพื้นที่สบายใจของเขา เวลาผู้หญิงรู้สึกว่าอยู่แล้วสบายใจอ่ะเขารู้สึกปลอดภัยพอรู้สึกปลอดภัยอ่ะแล้วเป็นที่พึ่งได้คนเนี้ยเป็นที่พึ่งได้โดยที่อาจจะไม่ได้ดูว่าเก่งหรือไม่เก่งนะผู้ชายไม่เกี่ยวนะหน้าตาก็ไม่เกี่ยวด้วยนะแต่ว่าอยู่แล้วสบายใจเขาก็รู้สึกปลอดภัยแต่ว่าอยู่แล้วจะไปด้วยกันได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง
ๆเออ เออ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อบอุ่น อืม
นะฉะนั้นนี่คือลองเอาไปลองเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะครับ